สวัสดีครับ สำหรับเหรียญต่างประเทศสมัยอาณานิคมอังกฤษ ที่จะพบเจอได้นะครับ ก็จะมีเหรียญ ชนิดราคา one florin อยู่ด้วยนะครับ ในคลิปนี้ ผมก็จะได้นำเหรียญ ชนิดราคา one florin ปี หนึ่งเก้าสองสอง มาให้ได้รับชมกันนะครับ ซึ่ง ก็จะใช้กันอยู่ในหมู่เกาะของอังกฤษเป็นหลักนะครับ ที่ด้านหน้าเหรียญนะครับ ก็จะเป็นรูป King George ที่ห้านะครับ โดยจะมี ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ พิมพ์อยู่โดยรอบรูปและขอบเหรียญนะครับ ด้านขอบเหรียญนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบฟันเฟืองนะครับ ที่ด้านหลังเหรียญนะครับ ก็จะเป็นรูป สัญลักษณ์ตราแผ่นดินของประเทศอังกฤษนะครับ ด้านบนก็จะพิมพ์บอกชนิดราคาไว้เป็น one florin ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะเป็น ปีคศนะครับ ซึ่งเหรียญนี้ก็จะเป็นปี หนึ่งเก้าสองสอง นะครับ โดยที่เหรียญในปี หนึ่งเก้าสองสอง นี้นะครับ ก็จะมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ยี่สิบแปดจุดสาม มิลลิเมตร มีความหนาของเหรียญ สองจุดหนึ่งห้า มิลลิเมตร และมีน้ำหนักประมาณ สิบเอ็ดจุดสาม กรัมนะครับ ซึ่งก็จะมีส่วนผสมของเงิน อยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับโลหะประเภทเมทัล อีกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเหรียญที่พบเจอในปี หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า ก็จะมีส่วนผสมของเงินอยู่ เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และทองแดง เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลองนำเหรียญมาชั่งน้ำหนักดูนะครับ เหรียญในปี หนึ่งเก้าสองสอง นี้นะครับ ก็จะหนักอยู่ สิบเอ็ดจุดศูนย์ กรัมนะครับ หวังว่า เมื่อได้รับชมคลิปนี้กันแล้วนะครับ จะเป็นข้อมูลและแนวทาง สำหรับผู้ที่สนใจ สะสมเหรียญกระสาบกันได้บ้างนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ